เอากรอบแผ่นหนึ่งเนาะ
จะไปอย่างไร
ครับขอบคุณครับ เหมือนเดิมนะโอเคเอากรอบว่าพอดี
ทำไมไม่ต้องเรียกว่าตัวน้อยเลยอ่ะ ไม่ใช่เป็นตัวน้อย ทำไมเขาต้องขายตัวน้อย
อ๋อโอเคได้
ไปเลยแกง โอเค ไอ้นั่นเขาเรียกอะไรครับที่นั่นฮะ
อันเนี้ยครับ
ครับ
อันนี้เขาเรียกข้าวจี่ถั่วเน่าครับ
ข้าวจี่ถั่วเน่านะฮะ
ครับมันเป็นน้ำพริกของชาวไทยใหญ่ครับ ครับเขาเรียกถั่วเน่า
มีมานานหรือยังครับ
มีนานแล้วครับ ขายมาตั้งแต่สมัยคุณยายแล้วครับ
ในจังหวัดเชียงรายนี่มีขายที่ไหนบ้างฮะ
ก็ผมเห็นมีแต่หน้าด่านเนี่ยครับที่อื่นยังไม่ค่อยมีใครขาย
ส่วนใหญ่จะขายดีในช่วงหน้าไหนฮะ
ขายดีเฉพาะหน้าหนาวครับ ครับ
แผ่นละกี่บาทครับ
แผ่นละ10 บาทครับ ครับ
นักท่องเที่ยวเคยมาชิมนี่เขาพูดกันว่ายังไงบ้างฮะ
เขาบอกว่ามันแปลกดีเงี้ยครับเขาไม่เคยกินเงี้ยครับ พอกินเข้าไปก็มันก็เหมือนเรากินข้าวเหนียวกับน้ำพริกแค่นั้นนะครับ ครับ บ้านนะเขาจะมีน้ำพริก ไว้กินติดบ้านไว้ตลอด
เป็นอาหารหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นอาหารหลักคล้ายๆอีสานนะครับที่อีสานก็จะเป็นแบบของขึ้นชื่อก็จะเป็นปลาร้าอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไทยหรือไทยใหญ่ก็จะเป็นถั่วเน่าอย่างเงี้ยครับ ได้แล้วครับ 20 บาท
ชีร้านไหน
ขายดีไหมครับพี่
อาหารขายดีค่ะ อาหารพื้นบ้านค่ะ
ครับเขาเรียกอะไรฮะพี่
ข้าวจี่น้ำพริกถั่วเน่าค่ะ
ข้าวจี่น้ำพริกถั่วเน่าเนาะเป็นอาหารคนที่ไหนฮะเป็นอาหาร
จ้า อาหารไทยใหญ่ค่ะ
อ๋อมีมานานหรือยังครับ
มีนานแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยแม่แล้วค่ะ
อืม
ขายแม่แล้วมันถึงลูกอีกค่ะ
ครับเขาบอกว่าน้ำพริกถั่วเน่านี้ถ้ายิ่งเก็บไว้นานนี่มันอร่อยแล้วฮะ
ยิ่งอร่อยค่ะ
ครับผม
มันยิ่งนานมันจะเป็นลักษณะยังไงฮะ
ยิ่ง มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยค่ะเปรี้ยวๆแล้วก็ อร่อยค่ะเปรี้ยวๆมันเค็มๆเผ็ดๆค่ะ
ครับ นานนี่ประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
สามรสครับสามรส
กี่ปีฮะ
นานประมาณปีหนึ่งก็ได้ค่ะ
อืมยิ่งนานยิ่งดีใช่ไหมฮะ
เป็นปีใช่ยิ่งนานยิ่งดีแต่ว่าไม่เคยถึงนะ
ครับ
แค่ไม่กี่วันก็หมดแล้วอะ
อ๋อครับ
ไม่ได้ถึงหรอก
อืมส่วนใหญ่จะขายดีในช่วงไหนฮะ
ช่วงหน้าหนาวค่ะ
อ๋อนักท่องเที่ยวมาทานแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ค่ะเขาก็ว่าอร่อยดีนะคะ
เขาบอกว่ายังไงฮะ
คนก็อร่อย
อร่อยบางที
บางคนเขาก็ไม่ชอบเผ็ดเขาก็
มันคน ภาคใต้แบบเนี้ยเขาชอบอาหารรสจัดเขาก็ว่าอร่อยดี
ทาเกลือ
อืม
ไทยอีสานก็ว่าเออแปลกๆดีเขาก็ชอบเหมือนกันว่าอร่อย
ก็เขาบ้านเขานี่เขาชุบไข่ไง
อืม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 
อีสาน
มันแปลกบ้านเขาอะค่ะ
ครับ
ไทยเนาะ <laughs> อูไทย
นั่นน่ะอันนี้ก็ขายสมัยมันมีข้อซ้ายนะไอ้
จะมี
หน้าที่จะเกิดช่วงโควิดนี่ขายได้เฉพาะข้าวไอเนี่ยจีถั่วเน่านี่ได้วันประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ100-200แผ่นเนี่ยค่ะ
อืม
ลงไง
บางทีก็200กว่าแผ่นบางทีก็
อันนี้ก็มาถึง
ครับ
170-180แผ่น
อืม
ตั้งแต่โควิดก็ไม่ค่อยมีคน
ตอนนี้ลดลงเหลือประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็ยัง
100
ร้อยกว่าแผ่นอยู่ค่ะ
อืม
100 100
140 150 120 แล้วแต่เป็นบางวัน
อืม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 
ไม่กรอบอ่ะไม่กรอบก็ได้แล้วลูกเอาพอดีเนาะ
พอเดียวเนี่ย
นั่นน่ะเนี่ยนี่แหละอันนี้ไม่กรอบของน้องเขา
น้อยๆอ่ะ เออ
อันนั้นน่ะกรอบ
งานเวลากินแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างฮะ
มันจะเผ็ดๆเค็มๆค่ะอร่อยมาก
เออ อ๋ออ๋อชอบทานเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
มันก็ไม่ยากนะคะแต่ว่าง่ายมันก็ไม่นะไม่ง่ายนะบางทีย่างไม่เป็นก็ไหม้อะค่ะ
อืม ครับอืม
ต้องพยายามพลิกบ่อยๆครับผม
พยายามพลิกบ่อยๆ
อืม
ขณะ